มันเป็นน้ำหยังเนาะครับใส่ได้แค่ปีกับอีก3 เดือนหนึ่งไหม
เดี๋ยวทางเราแกนก็ได้
หมายถึงใส่ได้หน่อยป่ะครับ
อ๋อ
มันหลายอย่างปัจจัยมันนะครับหนึ่งโค
ดึงได้หน่อย
ก่อนเลย
โอ้ยบ่นี่ครับนี่
รถเราทำไมมีผลสองไดชาร์จไดชาร์จแห้งชาร์จก่อยต้องเบิ่ง สามเรื่องไฟหน่วย ขี่หน่อยขี่หลายอีกครับมีผลหมดเลย
ไปจับไปเราเนี่ย
นี่
มันบ่ได้มีอายุตายตัวแบ
สายพาน
เดี๋ยว
ตแต่คนส่วนมากเขาจะใช้กันเฉลี่ยนะอยู่2 ปี
ครับก็แม่นอยู่ผมก็ใส่ประมาณนั้น
บางคนปีกว่าบางคนได้ 3 ปีก็มี มันแล้วแต่ครับสำคัญสุดหัวใจมันเลยนะไดชาร์จก่อน ไดชาร์จพี่ต้องดี
แต่ว่ารถบ่ค่อยได้ขี่หรอกครับบ่ค่อยได้ขี่
เดี๋ยวต้องเบิ่งว่าไดชาร์จพี่ได้เท่าไหร่ คนปกติไดชาร์จต้องได้14
ว่าเราบ่เช็ครถจักเทื่อสายพานยังสิหลุดออกจากกัน
บอกปานนั้นเลยบ่
แสดงว่า
บ่ค่อยได้ใช้ครับเพิ่งค่อยขี่
ได้อีหลีตัวดับพุด
ใส่เบิ่ง
สายพานยังสิหลุดไปนี่พุดนี่
อ่านโอ้ยานแหงเลย
เดี๋ยวตั้งให้
เออเดี๋ยวขอ
นี่
ยานครับ
เบิ่ง
นี่
พอมันยานปุ๊บไดชาร์จพี่มันก็ปั่นบ่เต็มที่นะครับ
เดี๋ยวตั้งให้ก็ได้บ่หาได้ไปไกลหรอกเดี๋ยวเสริมเดี๋ยวเสริม
สังเกตเวลาเขาแลนเขาอย่างเสียงมันดังมันอย่างเป็นเนี่ยแต่แมนรถ โอ้นี่ครับโคตรหลวมเลยเนี่ย ไดชาร์จปกติมันต้องตึงเปี้ยแทบจะกดบ่ลงเลย
ปั่นบ่เต็มที่มันก็นี่ มันฟรีหลายกว่ามันนั่นน่ะ
อันนี้มันย่อนโคตร อาจจะเป็นโทษเลย
เดี๋ยวแถมโปรโมชั่น
แต่ไดชาร์จมันบ่ปั่นไป ทดสอบก่อนเป็นอย่างน้อยลองเปิดดูว่า ตอนเดิมๆนะครับ
ได้อยู่วะ มันฟรีปั๊มสายพานที่มันที่ขอบสายพาน
เดี๋ยวลองเปิด เหมือนโมเมนต์สายพานมันนี่แหละไปเอามาใส่ อาจจะดัดแปลง
ย่ามันดิ้นมันตีขอบไปหมดดวดจนฟู นี่ นี่เห็นบ่นี่ มันบา ว่าง่ายๆรอบใดมันปั่นน่ะมันฟรีมันหยานเดี๋ยวแต่มันจิหลุดหรอก
แลนเร็วๆนี่มีซิทธิ์
เดี๋ยวมันจะหลุดหรอกครับ หยานตัวนี้แห้งหมอเล่หน่อยนี่ นี่ ดึงขึ้นน้อยเดียวเห็นบ่นี่ นี่เดี๋ยวนั้นจะหลุดหลองก็มือจับเบิ่งก็จัก <laughs> ทั้งหมด
ได้ ได้บ้านเอง
เออ มันจะหลุดหลองครับ
บีบหัวมันเข้าให้นำเลยครับมันเป็นรวมๆนะ
หยิบหลอกมัน หลอก
ต่อเขารถ เลยก้อยแล้วต่อ
เห็นไหม
พอเรียบร้อย